ชีวิตที่ไม่มีหวังก็เหมือนกับเทียนที่มันไร้แสงจากเปลวไฟ ความหวังมันก็ มันคือสิ่งที่เติมเต็มให้ชีวิตนะคะถ้ามันไม่มีความหวังมันก็เหมือนกับแบบมันก็ไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ในส่วนตัวของพี่เนี่ยพี่เพราะพี่เชื่อในว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างอะนะคะเพราะฉะนั้นความหวังมันก็ต้องอยู่ในในแหล่งของผู้ที่สร้างเรา ความหวังของเราเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่คนไทยไม่รู้เมื่อก่อนพี่ก็ไม่รู้ ความหวังเรามักจะไปตั้งอยู่ในสิ่งที่เรามองเห็น แต่ว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราสามารถมองเห็นพระเจ้าด้วยใจของเราเพราะฉะนั้นความหวังของใจของเราเนี่ยมันอยู่ที่พระเจ้าเมื่อเราเอาใจเราไปฝากความหวังกับพระเจ้าแล้วทุกอย่างมันก็เต็มอิ่มมันก็ไม่มีวันใดที่จะทำให้เราหมดหวังได้แน่นอนเพราะว่าความหวังของเราเนี่ยมันแน่นอน มันเป็นรากฐานที่ที่สำคัญของชีวิตนะดังนั้นความหวังของคริสเตียนก็เลยเป็นความหวังที่ไม่ไม่สั่นคลอนนะ มันมั่นคงแน่นอน ในชีวิตหนหลังที่ก่อนที่พี่จะมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ย มันหมดหวังแทบทุกวันเลยนะคะความหวังมันก็จะมีบ้างตามอารมณ์เหมือนว่าเราได้อะไรกันมาหรือเราได้ประสบความสำเร็จหรือเราพอใจเราก็โอ้ยความหวังเต็มเปี่ยมแต่มันอาจจะวูบไปในวินาทีต่อมาก็ได้ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นขึ้นลงลงความหวังถ้ามันตั้งอยู่กับตัวเองตั้งอยู่กับความพอใจกับสิ่งภายนอกที่มันเปลี่ยนแปลงได้มันก็ล้มเหลวทุกครั้งนะฮะมันไม่เคยทำให้เราเต็มอิ่มนั่นนั่นคือชีวิตที่ที่ก่อนหน้าที่จะรู้จักความหวังในพระเจ้าค่ะ การที่จะรักษาความหวังเราให้มั่นคงเนี่ยพี่ว่าหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือว่าความหวังของเรามันอยู่บนอะไรบนพื้นฐานอะไร นะฮะและเมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือพื้นฐานสำคัญแล้วยึดไว้ให้มั่น วิธีการที่จะทำให้รักษาไว้ได้พี่เชื่อว่า คืออย่างเราต้องต้องรู้จักสิ่งที่เราหวังให้ดีว่าเราหวังอะไรอยู่ใช่ไหมอย่างพี่หวังว่าวันหนึ่ง พี่จากโลกนี้ไปพี่ได้ไปอยู่กับพระเจ้าแน่นอนเพราะฉะนั้นความหวังอันนี้มันทำให้พี่มีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ค่อยท้อใจเพราะรู้ว่ามันอยู่ชั่วคราวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อผิดหวังบ้างในบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังไว้มันก็ไม่ได้ทำให้เราถึงกับจะต้องตายหรือว่าทำให้เราท้อใจเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าความหวังมันตั้งอยู่โอ้ยแป๊บเดียวเหตุการณ์นี้จะผ่านไปเดี๋ยวพระเจ้าช่วยเราแน่นอนและจะดีกว่าด้วยซ้ำการผิดหวังทำให้เราเติบโตขึ้นและเข้มแข็งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นเมื่อเขารู้สึกผิดหวังอย่างนี้เราก็ได้เป็นตัวช่วยเขาตอนในในเวลาที่เขาตกในสถานการณ์อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดได้อย่างนี้แล้วเมื่อความหวังตรงนี้เราว่าเราวันหนึ่งเราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วการอยู่ในโลกก็สบายขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็รับได้แทบทุกอย่างค่ะ
รู้ใช่ไหม ว่าใครที่คอยเฝ้าห่วง ห่วงเราเสมอ ทุกคราวที่เกิดปัญหา ใดๆ แค่อธิษฐ เชื่อพระองค์ด้วยหัวใจ แล้วมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ แล้วมันจะผ่านพ้นได้ และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณอีกครั้ง
ความหวังในตัวเราเนี่ยมันสำคัญมากเพราะมันมีผลกระทบต่อคนรอบข้างแน่นอน เพราะว่าอย่างเช่นสมมติว่าคนไทยเนี่ยโอเคแบบมีหลายเรื่องให้เราผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย นะคะถ้าเราเราหมดความหวังกันแต่ละคนดับกันไปดับกันไปมันก็อยู่กันแบบ แกนๆแล้วก็จะอยู่กันแบบแบบไม่ค่อยสุขใจแล้วก็จะอยู่กันแบบระแวง <laughs> นะคะความหวังมันก็นำมาซึ่งความมืดหลายอย่างในจิตใจของเรานะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเราเป็นประกายให้กันและกันเนี่ยอ๋ออย่างบางคนอาจจะไม่รู้จักพระเจ้าแต่เขาโอ้โหเป็นคนที่แบบสู้ชีวิต เป็นคนที่คอยให้กำลังใจให้ความหวังคนอื่นพี่ว่าโอ้โหนั่นเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สังคมต้องการเพราะเหมือนกับว่า มันเหมือนความหวังเนี่ยมันเหมือนจุดเหมือนจุดอะไรให้มันมีแสงสว่าง ใช่ไหมมันเป็นเหมือนเปลวไฟอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เทียนเทียนเล่มหนึ่งก็สำคัญแล้วในความมืดมิดที่สุดเนี่ยความสว่างนิดนึงของเทียนเล่มบางๆเนี่ยโอ้โหมันมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะแล้วเมื่อเราเป็นเทียนเล่มเล็กๆแล้วต่อต่อจุดกันไปเนี่ยเมื่อเราต่อความหวังต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นภาพใหญ่ภาพรวมหรือว่าของประเทศเราในสังคมที่เราอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ย มันก็จะทำให้เรา สู้กันต่อไปได้อยู่กันต่อไปได้ต่อส่งต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะใช่ไหมความหวังของคนไทยก็จะบรรเจิดขึ้น เข้าใจไหมแม้กระทั่งในครอบครัวเอาเล็กๆก็ได้ในหน่วยเล็กๆที่สุดเนี่ยซึ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะพ่อแม่มีความหวังสอนลูกให้รู้จักมีความหวัง นะฮะในเวลาที่เรามีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยทอดทิ้งว่าหัวใจเรายังคงสู้อยู่การสู้ก็คือความหวังแล้วเหมือนคนที่กำลังใกล้ตายน่ะหมอมักจะบอกว่าอ๋อมีกำลังใจนะจึงมีความหวังอยู่นะให้สู้นะนั่นแหละค่ะถ้าคนไข้มีความรู้สึกอย่างนั้นว่าตัวเองยังมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ ก็แปลกร่างกายบางทีมันก็จะสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา ทำงานขึ้นมาแบบอย่างอัศจรรย์อย่างเงี้ยทำให้คนนั้นผ่านวิกฤตการรอดพ้นจากความตายไปได้เพราะความหวังของเขาคนไทยก็เหมือนกันในครอบครัวก็เหมือนกันเมื่อมีปัญหาเมื่อทะเลาะกันหรืออะไรกันพี่เชื่อว่าบางทีมันเหมือนหมดความหวังแล้วอยู่กันไม่ได้แล้วมีอะไรแต่จริงๆเมื่อเราหันหน้าเข้าหากันแล้วความหวังข้างดั้งเดิมที่เราว่าเราจะรักกันเราเคยจะแบบกลับมามีความหวังเหมือนเดิมมารื้อฟื้นความหวังที่เราเคยมีซึ่งกันและกันมันก็จะจรรโลงได้ทั้งหมดนะฮะ พี่ว่าความหวังแต่ละคนก็คงจะแตกต่างกันไปนะคะแต่สำหรับความหวังของพี่นั่นน่ะพี่ไม่ได้หวังในสิ่งที่มองเห็นเพราะพระคัมภีร์สอนอย่างนั้นจริงๆนะฮะเราเราหวังใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็นและเชื่อว่ามันเป็นจริง นะฮะบนรากฐานความจริงด้วยนะคะไม่ใช่เราคิดไปเองความหวังใจของพี่ขึ้นอยู่กับความรักของพระเจ้าเพราะว่าความรักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเมื่อพี่รู้สึกว่าพี่เองเอ่อชีวิตอาจจะบางครั้งมันอาจจะโอเคบางทีความหวังมันจะลดลงบ้างอย่างเงี้ยแต่เมื่อเมื่อเห็นความรักของพระเจ้าแล้วอะความหวังพี่ก็เต็มเปี่ยมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งความหวังของพี่นั้นอยู่ในพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั้นความหวังของพี่ก็มั่นคงค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ